ก่อนจบใช่ไหมวัน
ใช่ มีเดินใช่ไหม
มีเดินกลับตรงกลาง
เออก็เดินกลับไม่เป็นไรก็หนูก็เดินกลับเดินกลับแบบ ทำไมอ่ะได้เดินกลับ
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสีย บอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักจนมากเกิน
อ้อนแบบนี้
รักจนมากไป
เออให้มันมีหลายๆแบบให้มีหลายหลายรูปแบบ
รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร
ตรงนี้นะ รักเหลือเกิน
รักเหลือเกินรักจน
อย่าลมอย่าลมคือเบาไม่ได้แปลว่าลมเพราะว่านี่มันร็อกกันละ
รักเหลือเกิน
ไม่ได้ไม่ได้รักจนมากเกินรักจนมากไป
รักเหลือเกิน
มันคือการ
อืม
แบบลึกลงไปอีกอ่ะมันรักเหลือเกินอ่ะ
อืม
อืม
รักเหลือเกินมันจะไม่ใช่รักเหลือเกินเห็นไหมพอเอาใส่ลมไปปุ๊บโหยจบเลยตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ต้นต้นเพลงมันหายมันเลยเจ้าจัน
อืม
รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร แม้มันมันกลั่นออกมาจากข้างในแล้วก็บอกว่ารักแกจนฉันไม่ได้รักคนอื่นแล้วนะเว้ยจะมาทิ้งไปอีกอะไรเงี้ย
เออ
เข้าใจไหมมันมันคนดูมันถึงจะแบบเฮ้ยคือเพลงนี้มันต้องสาดสาดสาดคนดูก็อื้ออื้อรับ feeling มา
อืม
หนูต้องสาดให้ได้ถ้าถ้าหนูเริ่มจากตัวเองไม่ได้มันก็ไม่ได้ทีนี้ดังนั้นมันคือทางของของเรื่องของการแสดงแต่ว่าในเชิงของการใช้เสียง เข้าใจป่ะเชิงการใช้เสียงมันต้องมันต้องสื่อสารมันออกมาให้ได้ว่าเรากำลังรู้สึกแบบนั้นอยู่เรากำลังเรากำลังต้องการให้คนดูรู้สึกอะไร จริงๆแล้วเวลาคุยร้องเพลงนะ คุยจะไม่คิดถึงตัวเองนะในบางทีคุยจะคิดถึงว่าอยากให้คนดูรู้สึกอะไร อยากให้มันฟังเพลงแล้วมันตายไปเลยอะอยากให้มันตายไปเลยอะแล้วคุยก็จะทำเสียงให้คนดูตายไปเลยอย่างเมื่อกี้ รักเหลือเกินแกเศร้ายังที่คุยไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะรักจนไม่มีใคร แต่ว่าคุยมีเสียงไง เพราะฉะนั้นหนูหนูก็มีแต่หนูยังดึงมันออกมาใช้ได้ไม่เต็มที่ นั้นเราอะต้องมีเป้าหมายในในการร้องก่อนในการใช้เสียงมันมันไม่ใช่เรื่องของ acting แต่มันเป็นเรื่องของการเลือกใช้น้ำเสียงให้มันสอดคล้องกับอารมณ์ในแต่ละคำที่เราจะร้องว่าเราจะเลือกใช้เสียงแบบไหนในการที่จะถ่ายทอดความรู้สึกออกไปเพราะนั้นจักรจันทร์ต้องการให้คนดูรู้สึกอะไรเพลงนี้
ต้องการให้เขาแบบ แบบเห็นใจเราต้องการให้เขาแบบ แบบเกลียดผู้ชายคนนั้นกับเราอะ
มันจับต้องไม่ได้นะความต้องการแบบนี้ เอาความต้องการในเชิงอรรถรสในการฟังเพลงเนี่ย สมมติถ้าเป็นครูนะคุณจะรู้สึกว่าเพลงนี้คนดูมันต้องสะใจกับกับกับการที่ผู้หญิงคนนี้มันด่าผู้ชายคนนี้เข้าใจปะ มันแบบมันมันมันเหมือนโดนด่าว่าอย่างเงี้ยสมมติคุยกับก้องเป็นแฟนกันแล้วกูก้องทิ้งคุยไปอะ แล้วแล้วแล้วคุยก็มาด่าประจานเดินมากลางบ้านนี้แล้วบอกว่า
เหมือนรอยยิ้มแม่
พี่วอร์มก่อนให้วอร์มก่อน ให้วอร์มก่อน
อืม
อืม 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 ฝากฟ้าเบื้องบนช่วยย้ำว่าคน อย่างฉัน แม้จากมานานยังคิดถึงบ้านทุกลมหายใจ ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร จะหวานจับใจ เหมือนรอยยิ้มแม
โอเค
่
เมื่อกี้วอร์มนะ กี้ครูว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ครูว่าอะไร
เสียงพี่เบิร์ดกลับมา
อ่า พี่เบิร์ดกลับมา พี่เบิร์ดกลับมา เอาอูจัดการเลย
ตัวนี้มั้งถ้าจำได้ คำว่าไงนะที่ตอนนั้นที่เรา ดาว
อ๋อ
สระอาใช่ป่ะ
ครับ
แต่เนื้อมันว่าไงนะ
อืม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 ก็ก็ก็ก่อนฟ้าคีจีอะครับ
จี
อันนี้ป่ะ
จี
อ๋อ
ก่อนก่อนฟ้า
อ่า โอเคเดี๋ยวลองร้องให้ฟัง
ก็ก่อนฟ้า เกลื่อนดาว บ้านเรา หลับไหล หรือยัง ยิ่งคิดเท่าไร ใจยิ่งอ้างว้างว้าง
อ่าเมื่อกี้แหละว้าวเมื่อกี้ใช่เลยอ่ะเมื่อกี้ใช่เลยอ่ะ
ก็จะมีใช่ใช่มีว้างกับดาว
ใช่
ถ้าแบบว่าถ้าหลุดปุ๊บจะติดมา
อ่า
<laughs> ทันที
ใช่ถือว่ามันเหมือนเป็นเหมือนขณะจิตหนึ่งของเราอะเนาะที่จะแบบ
ขณะจิต
ขณะจิตหนึ่งของเราที่จะแบบว่า
เออ
ดึงเอา
ที่จะ
อันเก่ามาใช้
ที่เป็นใช่ที่
ครับ
ดึงเอาเก่ามาใช้ที่จะเป็นตัวของเราด้วยบนเวที
แต่อย่างนี้นะภูมิคือถ้าขึ้นบนเวทีเนี่ยห้ามคิดเรื่องนี้แล้วนะ ไม่คิดเลยคือตอนนั้นคือร้องด้วยความรู้สึกอย่างเดียวคือ feel feeling อย่างเดียวเพราะว่าถ้าภูมิมันนั่งคิดเดี๋ยวภูมิจะกังวล พอกังวลปุ๊บมันก็จะไม่ออกแต่ว่าถ้าก่อนขึ้นเพลงแล้วก่อนขึ้นเวทีแล้วมีสติว่าเออฉันจะร้องอย่างนี้ก็ร้อง
อืม
นึกออกปะเออ
อืม
อ่ะ
โอเคครับ ก่อนฟ้า เกลื่อนดาว
ก็ยังมีนะ
บ้านเรา
แต่เป็นภูมิมากขึ้น
หลับไหล หรือยัง ยิ่งคิดเท่าไร ใจยิ่งอ้างว้างไม่รู้มีใครคิดถึงเราบ้าง หรือเปล่า อิ่มท้องก็ไม่อิ่มใจ
แล้วก็โต้ช่วย
ข้าวสุกหม้อไหน จะเหมือนบ้านเรา ถึงแม้จะเงียบ ก็ไม่เงียบเหงา จะร้อนจะหนาวบ้านเราก็ยัง อุ่นใจ ลม <coughs> ฝากฟ้าเบื้องบนช่วยย้ำว่าคน อย่างฉัน แม้จากมานานยังคิดถึงบ้านทุกลมหายใจ ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร จะหวานจับใจ เหมือนรอยยิ้มแม
นิดนึงนิด่นึงคำว่าแล้วอะถ้าภูมิไม่ร้องแล้วถ้าร้องไม่มีแล้วตรงๆเลยอะเป็นยังไงลองร้องสิ
ไม่มีแล้ว
ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้ม
มันยังไงแล้วอย่างนี้อ่ะเอาแบบก็ไม่มีเออของภูมิคืออย่างนี้ค่ะแล้ว แต่ว่าไปไปแบบแล้วไปเลยไม่ต้องไม่ต้องมี crescendo ขึ้นไปอ่ะ
อ๋อครับผม <coughs> ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร
ทีนี้ถ้าไม่แรงเท่านั้นล่ะแบบนี้แหละถูกแล้วแต่ไม่ไม่ไม่ดังขนาดนั้น
ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร
ยากไหม
นิดหนึ่ง
นิดนึงนิดนึงลองดูทีนี้ตั้งแต่ ก่อนหน้านั้น
ฝากฟ้าเบื้องบน
อ่าฮะ
ฝากฟ้าเบื้องบนช่วยย้ำว่าคน อย่างฉัน แม้จากมานานยังคิดถึงบ้านทุกลมหายใจ ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร
ไม่ ฉันไม่ไป
<laughs> เรียกรวมแล้วเหรอ
<laughs> โอเคหน้าเสียเลย โอเคอีกทีอีกทีอีกที
ก็ไม่มีแล้วรอยยิ้มของใคร จะหวานจับใจเหมือนรอยยิ้มแม
เออครูก็ว่าโอเคนะถ้าถ้ามันไม่
่
ไม่ฝืนมากนะก็ฟังดูดูไม่เป็นพี่เบิร์ดมากเออ
ครับ คือให้แรงเท่ากันแต่ว่าไม่แรงมาก
ใช่ไม่แรงเกินไปแต่ว่าพอเล อันนี้มันอันนี้มันชัด ลูกนั้นไม่ชัดแต่อีกอีกแหละสุดท้าย
<laughs> อย่ากังวลใช่ไหมครับ
อย่ากังวลใช่ร้องให้มันเป็นให้มันถ้ารู้สึกอย่างนั้นก็ร้องอย่างนั้นนึกออกปะคะแต่ว่าถ้าปรับได้ก็ปรับ
ครับ
เท่านั้นเองพอละเดี๋ยวไปร้องห้องนู้นเลย
ขอบคุณครับผม
อย่าร้องเยอะเดี๋ยวเก่ง เกี่ยว
แล้วก็ vocalize ในโน้ตเดียวกันสระเดียวกัน มันก็จะช่วยให้เรารู้จักเสียงตัวเองด้วยอะค่ะ
อ๋อตัวที่ที่ร้องในเพลง
ใช
ใช่ใช่ถ้ามีเวลาลองค่อยๆเอ่อดูอะในในใน
่
exercise จะมีครูครูเบิ้มป่ะครูเบิ้มทำให้ใช่ไหมมีตัวมีตัวอะไร
ใช่ครับครูเบิ้ม ครูเบิ้มก็โอ้เยอะเลยครับเริ่มจาก แล้วก็มา
ตัว ตัวพวกตัว G มีป่ะ
มีครับมีกากากากูกูกู
ตัวตัวตัว N ก็มีใช่ไหม
ครับมีโนโนโนนิวนิวนิว
ที่มีหมดแหละจริงๆแต่ว่าต้องทำให้ถูก
ครับผม
คือถ้าทำถูกกับคุณก็จะได้ chest ที่มันหนาขึ้นด้วย
อืม